ราวกันตกระเบียงมีแบบไหนบ้างมารับชมกันครับ ราวกันตกนั้นมีหลากหลายรูปแบบ มีหลากหลายวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นแบบไม้ เหล็ก สแตนเลส และกระจก มีทั้งแบบเสา เสาแบบเตี้ย เสากลาง เสาสูง รวมไปถึงรูปแบบกระจกเปลือยครับ สำหรับวันนี้ทางเราจะแนะนำสินค้าของทางบริษัทนะครับ ว่ารูปแบบราวกันตกของบริษัทเรานั้นเป็นรูปแบบไหน ของเราจะมีด้วยกันสองรูปแบบครับ นั่นก็คือรูปแบบเสาสแตนเลสบวกกระจกพร้อมราวจับ และอีกแบบก็คือแบบฝังรางยูเป็นกระจกฝังลงพื้นครับ ทั้งสองรูปแบบเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทราบครับผม เริ่มด้วยราวกันตกกระจกเสาสแตนเลสครับ รูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบยึดราวสแตนเลสและยิงสกรูกับพื้นนะครับ รูปแบบเสาตั้งจะมีด้วยกันสามรูปแบบ แบบหนีบกระจกเสาเตี้ย จะนิยมเน้นความโล่ง สบายตา กระจกที่แนะนำตัวนี้แนะนำตั้งแต่ สิบสอง มิลขึ้นไป หากติดภายนอกแนะนำใช้เป็น temper อย่างเดียวนะครับผม เพราะจะทนต่อสภาพอากาศได้ดีครับ ราวกันตกชนิดนี้นิยมใช้กับรอบสระว่ายน้ำ ระเบียงบ้านชั้นสอง ชั้นสาม หรือแม้แต่งานภายในครับผม รูปแบบต่อมาเป็นรูปแบบเสากลาง รูปแบบนี้นิยมใช้ภายในครับ เหมาะสำหรับเน้นความโล่งของกระจกและแข็งแรงมั่นใจได้ครับ นิยมใช้กับราวบันได ราวระเบียงกระจก ภายนอกและภายใน หากภายนอกแนะนำให้ใช้เป็น temper สิบถึงสิบสอง มิลนะครับ หากภายในเน้นความปลอดภัยสูง แนะนำเป็น temper ลามิเนตครับผม รูปแบบสุดท้าย แบบเสาสูง เสาสูงของเราโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ มิลนะครับ หากบวกกับราวจับแล้วก็จะอยู่ประมาณ เก้าร้อย มิลถึง เก้าร้อยห้าสิบ มิลครับผม เป็นที่นิยมติดตั้งภายนอกเป็นส่วนใหญ่ครับ เพราะด้วยความแข็งแรงของตัวเสาและราวจับที่ป้องกันลูกค้าได้ดี เลยทำให้นิยมมากสำหรับงานภายนอกครับ กระจกแนะนำควรใช้ temper ตั้งแต่ สิบ มิลขึ้นไปนะครับ ต่อมาอีกรูปแบบนะครับผม ราวกันตกกระจกแบบฝังรางยูครับ สำหรับงานตัวนี้เน้นที่หน้างานเป็นหลักนะครับ เพราะทางทีมเราจะไม่ได้เตรียมรางยูหรือร่องยูให้นะครับ โดยที่ลูกค้าต้องเตรียมร่องยูให้เรา โดยร่องยูนั้นจะมีความกว้างอยู่ที่ สิบห้า มิลลิเมตร ส่วนความลึกนั้นไม่ควรต่ำกว่า สิบ เซนติเมตรนะครับ ส่วนที่เป็นที่นิยมที่ทำกันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนติเมตรครับ สำหรับความลึก เพื่อให้รูปแบบฝังรางยูนั้นแข็งแรง รูปแบบนี้เป็นที่นิยมในทุกสวนเลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบียง หรือตามห้างสรรพสินค้าที่เรานิยมเห็นกันบ่อยๆครับ ตัวนี้จะใช้กระจกหนาอยู่ที่ สิบสอง มิล จนถึง ยี่สิบห้าจุดห้าสอง มิลลิเมตรครับ สำหรับของทางบริษัทเรา ในกรณีติดตั้งภายนอกอาคารบ้านพักอาศัย ต้องใช้เป็น temper ลามิเนต แนะนำให้ใช้เป็นฟิล์มกันเชื้อราด้วยนะครับ ราคาก็จะสูงตามชนิดกระจกอีกทีนึงครับผม งานของเราเป็นรูปแบบเสาสำเร็จรูป จะวางแผนงานตามขนาดหน้างานจริง หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ ไอ ดี แอดไซน์คุณภาพได้เลยครับ